เอาละครับนี่คือการเอามิ้นแบบสดๆครับไม่ต้องใช้ไฟไม่ใช่ไม่ต้องใช้ควันครับเอาแล้ว แล้วแม่บินช่องๆเลยครับเอาแล้ว
เอ้ย
เอาแล้วคนคนโดยฟันจะเป็นยังไงบ้างครับนี่โดนเด็ดโดนเด็ดไปแล้วแม่หนึ่งครับ เห็นไหมครับแม่
การมาที่กูง่ายเนาะลง ยูทูบ เนาะ
แม่บินช่องๆเลยครับนี่ เร็วเอาเร็ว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  โอ้โอ้โอ้
แน่พี่ ทายหันแมงเหรอ
หัน
เจมเหรอ
หันหันอยู่หันอยู่ เดี๋ยวกา
บึดเปิ่นบึดเปิ่นหันมิ่นบินเปิ่นฮะว่า พี่บ่ายเล่นด้วยควายครับบอก
มาแล้วครับมาแล้วหนึ่งหัง
เนี้ยอะไร
น้ำโหมีหน่อยหนึ่งครับ
น่าผมมีหน่อย
อืม
มีหน่อยครับ
นะครับนี่
นี่ครับมิน
นี่คือโฉมหน้าของผู้กล้าของเราครับ กำพร้าหนึ่ง
ดูเดือดไปสองแม่
กำพร้าหนึ่งอัน
วันมันหวาน
อุ้ย
โยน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 แต่สองแม่มึง
ผู้กล้าของเราโดนเดทไปสองแม่ครับ
นี่ครับคือไม้ของมันครับเห็นไหม
เออ
ขำมืออยู่เลย
นี่คือหังหังมิ้นครับ
แดงวะ
ดูดูแผลดูแผลนี่นี่
ดูไม้นี่เห็นไหมไม้
เห็นไหมไหมครับนี่
นี่ครับ
ใส่ถุงเหรอใส่ถุงเหรอ ไม่ปลาเนี่ย ปลาถวันนี่ ใส่ถุงให้โจ้
น้ำโหมีอ่ะ
โอ้มีให้ไม่ไม่เบา
น้ำโหตอนนี้เด้อ
ขนมกวาง
จะรอดละแค่
มีนี่ให้หน่อยเองเบ้ย สองวันเจ้าเลยนะดินะ
นี่นะซ่อมพระเจ้า
นี่คือผลงานตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
นี่คือผลงานครับ วาววาวไปหลายแล้วครับมันเริ่มเกิดไปเยอะแล้ว พอพอจบ จบการถ่ายเอามิ้น <laughs> จบจบปิ้ง